สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้จะไปยีนะคะ เพราะว่ามันเละแล้วนะคะจะยีง่ายแล้วโอเค แต่มันอร่อยนะคะ รสชาติกลมกล่อมมากนะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะยี นี่นะคะ ยีจนให้เหลือกากแบบนี้นะคะ ยีได้เหลือกากแบบนี้เราก็เอาน้ำต้มในหม้อนะคะเอามาละลายอีกทีนึงนะคะ ละลายเพื่อกรองเอาน้ำกับเนื้อนะคะจะดูน้ำเขานะคะ รสชาติแบบกลมกล่อมมากๆ เพราะรสก็จะมีหวานนำหวานแค่กลมกล่อมนะคะ แล้วก็เค็มปลาแรมปลาแรมนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมของใบเตยนะคะ อร่อยสุดๆ เราจะรับแขกนะคะ คลิปนี้นะคะควรจะพาทำ น้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ มะม่วงหาวมันก็จะมีแบบสุกกับแบบกึ่งสุกกึ่งดิบใช่ไหมคะคุณบอลก็เลือกเอาที่สุกมานะคะ เพื่อที่จะทำน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่พอดี แขกจะมาบ้านเนาะก็จะทำน้ำมะม่วงหาวให้เขาดื่มนะคะ ดังนั้นพรก็เลยเก็บมาประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ก็ได้ประมาณสักเป็นขวดลิตรเลยนะคะ อันนี้นะคะเราก็จะมีน้ำตาลทรายนะคะ แล้วก็เกลือนะคะ มีแค่นี้เองนะคะพรก็เริ่มต้มนะคะ ตอนนี้น้ำมันเดือดไปแล้วนะคะ พอเราตั้งน้ำเดือดแล้วเราก็ใส่มะม่วงหาวที่สุกไปนะคะ เสร็จแล้วเราก็ต้มต่อนะคะ ต้มต่อพอมันเดือดได้ที่ก็ผ่อนไฟนะ ตอนนี้ก็ผ่อนไฟเหลือเฉพาะไฟกลางนะคะ เห็นไหมคะ ไฟกลางนะคะ อันนี้คือเคล็ดลับนะคะ เราต้องค่อยๆเคี่ยวใจเย็นๆนะคะ พอน้ำมันเดือดได้ที่แล้วผ่อนไฟแล้วนะ เราก็จะใส่เกลือลงไปนะคะ1ช้อนนะคะ1ช้อนนี่นะคะ ประมาณนี้นะคะเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ค่อยๆเคี่ยวนะคะ ค่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ ค่อนข้างที่จะแตกแล้วนะ เราถึงจะใส่น้ำตาลนะคะ เพราะว่าการใส่น้ำตาลไวไปเนี่ย มันจะทำให้เกิดการรัดตัวนะคะ แล้ว มะม่วงหาวมันจะไม่เปื่อยนะคะคุณพรก็จะใส่ใบเตยลงไปด้วยนะคะ กลิ่นจะได้หอมนะคะ นี่นะไปเก็บใบเตยมาแล้วเนาะ2ใบ แล้วก็พับให้เป็นอย่างนี้นะคะ เพื่อที่ไม่ให้มันหลุดนะคะ นี่เดี๋ยวก็จะใส่น้ำตาลแล้วเด้อ ใส่น้ำตาลไปประมาณ5ช้อนนะคะ นี่นะคะ ใส่ลงไปเลย5ช้อนนะคะ แล้วเราค่อยชิมนะคะ ชิมรสก่อน ถ้าไม่หวานค่อยใส่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ใส่น้ำตาลไปแล้วนะคะทุกคน นี่นะ เดี๋ยวชิมดูนะคะ ชิมดูซิ หวานหรือยัง อร่อยนะ อร่อยนะ มันต้อง แต่ว่าเค็มอาจจะนำนิดนึง เดี๋ยวงั้นใส่น้ำตาลไปอีก2ช้อนนะคะ มันต้องเค็มปลาแรม เดี๋ยวนะ ใส่ไปอีก2ช้อนนะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นน้ำหัวเชื้อนะคะ นี่ โอเค ตกลงก็เป็น น้ำตาล7ช้อนเนาะ น้ำตาล7ช้อนนะคะ นี่ เดี๋ยวรอน้ำตาลละลายก่อนนะ แล้วจะชิมอีกรอบหนึ่งแล้วเราก็ยกลง ยกหม้อลง แล้วค่อยไปยีเอาน้ำนะคะ สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ฟอนปิดไฟแล้วนะคะ ก็ชิมรสเรียบร้อยนะคะ ก็จะมีหวานแล้วก็เค็มปลาแรมนะคะ นี่ อันนี้จะไปยีนะคะ เพราะว่ามันเละแล้วนะคะ เละแล้ว จะยีง่ายแล้ว โอเค เดี๋ยวเราไปยีกันเลยนะคะ ครูพรยกลงมาจากเตาแล้วนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ให้เย็นแล้วนะคะ นี่นะคะ ครูพรก็เตรียมภาชนะมาแล้วล่ะนะคะ ก็จะยีใส่นี่นะคะ ใส่ชามใหญ่กะไก่นะคะ แล้วเครื่องยีนะคะ เครื่องยีก็เตรียมมาเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเลื่อนนี้ไปก่อนนะคะ นี่นะ นี่นะคะ เครื่องยีครูพรก็จะเป็นอันนี้นะคะ อันนี้เราใช้สำหรับคั้นกะทินะคะ คั้นกะทิล้างให้สะอาดก่อน เพราะว่าเราไม่มีแบบใหม่นะคะ จริงๆเราควรจะเอาที่ ตะแกรงที่มันเล็กๆนะคะ เล็กๆที่เราใช้สำหรับ ยีข้าวให้เด็กประมาณนั้นนะคะ จริงๆแบบนั้นจะเหมาะ แต่บังเอิญเราไม่มีเนาะ ครูพรก็เลยเอาที่ครูพรทำน้ำกะทินี่แหละนะคะ มาทำก็ล้างให้สะอาดแล้วนะคะ แล้วก็จะยีใส่ตรงนี้นะคะ เพราะว่าตามันถี่นะคะ โอเคนะ ก็จะตักมาแบบนี้เนาะ ตักมาแบบนี้นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะยี เนี่ย ยีให้ มันแตกนะคะ กล้องมองเห็นไหมเนาะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเดี๋ยวเมล็ดมันจะลงไปในนี้นะคะ ถ้าเราไม่ทำแบบนี้นะคะ เนี่ย เราก็จะเอาเนื้อเขานะคะ เนื้อกับน้ำ ควรก็จะ เอาน้ำมาใส่นะคะ น้ำมาใส่แบบนี้นะคะ เราก็ตักมาใหม่แล้วก็ยีต่อนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆวนไปนะคะ เนี่ย ยีง่ายมาก เพราะว่าเราต้มเปื่อยแล้วนะคะ เนี่ย พอล็อตที่2นะคะ เขาก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็ทำวนไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ให้มันเละๆเลย ยีจนเละๆเลยนะคะ แล้วเราค่อยตักน้ำนะคะ ตักน้ำที่อยู่ในหม้อนี้นะคะ เอามาราดลงไปในนี้นะคะ ราดลงไปในนี้ละ เนี่ยตรงนี้นะคะ เราจะเอามาราดลงไปที่เรายีเสร็จแล้วนี้นะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องทำแบบ แบบ ให้มัน ละเอียดละเอียดนะคะยีละเอียดละเอียดเลยนะคะ เอาที่ยี เอาตะแกรงเนี่ยวางไว้กับภาชนะก่อนไม่งั้นมันยียากเนาะ นี่นะคะ เนี่ยมันเละแบบนี้นะคะ แล้วเราก็ สมมุตินะคุณบอลทำให้ดูแค่น้อยๆเนาะจริงๆแล้วต้องทำให้เต็มนี่เลยนะคะ ยีไปเรื่อยๆจนหมดหม้อเนาะแต่เมื่อเรายีไปแล้วนะเราก็นี่นะคะ ตักน้ำในหม้อเรานะคะ มาใส่ มาราดลงไปนะคะราดแต่ว่าจริงๆแล้ว คือถ้าเราอยากจะให้น้ำมันออกมาหมดๆนะ เราควรจะเอาตะแกรงนี้นะคะทำในหม้อนะจะสะดวกกว่านะคะ เพราะว่าที่มันกว้างเนาะเป็นการกันไม่ให้เมล็ดมันออกมานะดูน้ำเขานะคะ รสชาติแบบกลมกล่อมมากๆ เพราะว่าที่บ้านเราก็ค่อนข้างที่จะทำรับแขกบ่อยนะคะสำหรับน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่นี่นะคะ เราต้องนำลูกสุกนะคะ ถ้าใครจำไม่ได้ก็ย้อนกลับไปดูที่ต้นคลิปนะคะ นี่นะคะ อร่อยนะคะ รสก็จะมีหวานนำนะคะ แต่ไม่หวานแหลมนะไม่เอาหวานแหลมเนาะหวานแค่กลมกล่อมนะคะ แล้วก็เค็มปลาแรมปลาแรมนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมของ ใบเตยนะคะโอเควันทำให้ดูแค่นี้พอเนาะที่เหลือพรก็จะทำต่อนะคะ เหลือเยอะอยู่ในหม้อเนาะโอเคนะคะก็ขอปิดคลิปให้เพียงแค่นี้นะคะสำหรับน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห ดีต่อสุขภาพนะคะทุกคนเนาะไปดูเองนะคะว่าเอ๊ะมันมีสรรพคุณอะไรบ้าง1 2 3เนาะขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุก love นะคะ ที่มีให้ช่องภรณ์สายทิพย์ FC.TP มาโดยตลอดนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ครูพรเด้อแล้วก็ คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะ พบกับครูพรได้ใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ